ครับพี่น้องครับ สวัสดียามบ่ายยามค่ำครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้จารย์หลอยมาติดตามนะครับ โครงการขุดลอกหนองประจำหมู่บ้าน นั่นก็คือหนองสระประจำหมู่บ้านนั่นเองครับพี่น้องครับ คลิปนี้จารย์หลอยขออนุญาตต่อเนื่องนะครับ หลังจากมื้อนั้นได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เลยได้มาถ่ายอีกจักรอบหนึ่งนะครับ ว่าไปฮอดไสแล้วนะครับ โอ้โห อย่างเลิกเลยสุเรเอ๋ย ป๊าดโธ่ สองคันครับพี่น้องครับ แมคโครครับ เลิกบ่สุเร <laughs> ตกลงไปสิขึ้นได้บ่คนนั่น ป๊าด บักอย่างสั้นเลย นี่ครับพี่น้องครับ ป๊าดโธ่ บ่ธรรมดาพี่น้อง ความกว้าง ความสูง ความเลิก ประมาณจักเมตรได้สุเรเนี่ย เอา กะประมาณเอาจักเมตรเอา เพราะว่ามีอยู่ว่าบ่ต่ำกว่า 5 เมตร
พักกันขึ้นมานี่ก็ 3 ขึ้นมานี่ก็ 2 เมตร
นั่นน่ะ
ก็พัก 2 5 เมตร
ประมาณ 5 เมตร 5 เมตรถึง 6 เมตรนะครับ เพราะว่ายังสิจกลงอีกอยู่
เจ้าว่าดับอยู่บ่จักเลย
เออ นี่ครับ โครงการใหญ่เลยพี่น้องเอ๋ยนะครับ ขุดลอกหนองประจำหมู่บ้าน มื้อนี้จารย์หลอยได้พาพี่น้องมาติดตามนะครับ โครงการดีๆ ของหมู่บ้านนะครับพี่น้อง รถแมคโครสองคัน จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้พี่น้องนะครับ คันคูสระหม่องจารย์หลอยยืนอยู่นี่คือหน้ากว้างนี่ประมาณ 2 เมตรกว่านะครับ ความกว้างของหน้าคัน แล้วก็ความลาดสั้นลงไปนี่ประมาณ 5 เมตรพี่น้อง สุดยอดมากเลย มาเบิ่งรถแมคโครจกดินนำกันอีกครับพี่น้องมื้อนี้ เริ่มได้หลายแล้วครับพี่น้อง หนองก็เริ่มเลิกลงไปแล้ว โอ้โห โอ้ ครับแม่หนองจารย์หลอยนี่เลี้ยงปลาเลยพี่น้อง อันนี้หนองหมู่บ้านครับ ขออนุญาตเลี้ยงปลา เพิ่นสิให้ปล่อยขายบ่น้อ เพิ่นสิเลี้ยงให้ไปเฮ็ด <laughs> แม่นเลี้ยงก็คือ คันแม่นลงปลาก็คือต้องให้หมู่บ้านได้กินกันเบิดทุกครัวเรือนนะครับพี่น้อง คันหนองใหญ่ปานนี้ เราต้องมีทุนแล้วก็เฮ็ดเพื่อหมู่บ้านนะครับพี่น้อง อาจจะเฮ็ดได้นะครับ คือเฮาปล่อยปลาให้หมู่บ้านเลยนะครับ บ่แม่นของส่วนตัวนะครับ เป็นของหมู่บ้าน อาจจะปล่อยได้นะครับ คันแบบนั้นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็คือว่าแฮงดี เพิ่นสิว่าล่ะครับ ซื้อปลามาปล่อยให้พี่น้องบ้านเฮากิน แฮง โอ้ย แฮงสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง เอา ถ้าเบิ่งบัดยามเพิ่นแล้วพุ้นละนะครับ เทื่อเพิ่นมีงบประมาณ เอาปลาเอาหยังมาปล่อย เทื่อเพิ่นมีมาอยู่บ่จัก เฮาก็บ่ทันฮู้พี่น้องนะครับ เนื่องจากว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ทันได้ว่าจั่งใด มีแต่ว่าขุดลอกหนองซื่อๆ นะครับ ให้มันใหญ่กว่าเก่านะครับ ถ้าอาจารย์หลอยเบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ หนองเก่ากับหนองนี่กำลังขุดอยู่นี่ อาจารย์หลอยว่าอาจจะใหญ่กว่าหนองเก่าประมาณ 5 ถึง 6 เท่านะพี่น้องนะครับ น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าหนองเก่ามันแค่หน่อยๆ นึง หนองนี่อาจจะใหญ่กว่า 5 เท่าพุ้นล่ะครับ คิดว่านะพี่น้อง เพราะมันใหญ่ซะเหลือเกินนะครับ เบิ่งสุเรย่างไปพุ้นครับ กลายเป็นตัวน้อยๆ เลยครับ สุเรย่างไปพุ้น โอ้ ใหญ่แฮงพี่น้อง ใหญ่แฮง หนองสระหนองนี้ใหญ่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  นี่ครับ แต่ว่าเขตหนองเพิ่นจักสิฮอดไส น่าจะประมาณฮอดนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นต้านแล้ว แต่ว่าดินนี่ครับพี่น้อง ดินที่เพิ่นจกขึ้นมานี่ ก็ได้ไปใส่ถนนหนทางอีกนะครับพี่น้อง บ่ได้เอาไปถิ่มทั่วทีป เอาไปใส่ถนนหนทางนะครับ สำหรับทางเมือไฮ่เมือนา หรือว่าทางของหมู่บ้านนะครับ ที่สัญจรเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาไปใส่ให้ ฮัลโหล ลงมาแล้ว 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 โชเฟอร์ เนี่ย เสียงเบาละเครื่องรถบัดนี้ ว่างั้นเสียงเครื่องรถดังแฮง <laughs> โอ้ ได้ไวเนาะ 2 มื้อ 3 มื้อเนาะ ไวขนาดเลย โชเฟอร์เพิ่นว่า โอ้ ถือว่างานเร็วอยู่ครับพี่น้องครับ นี่สองคนครับ เพิ่นนั่นคันเหลืองครับ เพิ่นนี่คันสีฟ้าครับพี่น้องครับ พุ้นแล้วคันคู่เพิ่นกำลังซี้ไปพุ้นว่าจกฮอดไส อ๋อ รู้สึกว่าสิมีหลักแดงๆ ตอกไว้อยู่พี่น้องนะครับ โอ้ นี่ๆๆ เห็นแล้วพี่น้องครับนี่ เพิ่นหมายไว้อยู่ครับ นี่ครับ เขตเพิ่นสิฮอดนี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ มีหลักสีแดงเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้อยู่ นี่ นี่ครับหลักเพิ่น อ๋อ ตรงไปพุ้นเลยนะครับ หม่องเพิ่นยืนพุ้นครับ อันนี้คือคันหนองเนาะ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว อากาศก็บ่ถึงกับร้อนแฮงพี่น้องครับ ยามบ่ายนะครับ บ่ายๆ เลาะสิค่ำแล้วล่ะพี่น้องนะครับ มื้อนี้กับบรรยากาศมาเบิ่งรถแมคโครจกดินนะครับเนาะ หนองสระของหมู่บ้านนะครับ สระโครงการหมู่บ้าน ขุดลอกหนองสระใหม่นะครับ ออกมาเล่นกับสุเร สุเรเพิ่นมาตั้งแต่ใส่ปุ๋ยมันสำปะหลัง ก็เลยชวนกันมาเบิ่งว่าได้หลายปานใดแล้ว มื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบ เอาเปลมาผูกนอน หามตะแคร่มานอนเล่นอยู่พี้ เย็นดีก็ได้อยู่นี่ ค่ำจักหน่อยจั่งสิออกเมือนา เอาผู้ใดนั่งเนี่ย น้องน้อยวะนั่น น้องน้อยมาเบิ่งแมคโครบ่น้องน้อย โอ้ เสียงหัว เฮ้อ ว่าซั่นวะ มานั่งเฝ้าแมคโครว่าน้องน้อยนี่ ห่อข้าวมากินนำอยู่บ่ล่ะ <laughs> ห่อข้าวมานั่งเฝ้าแมคโคร สมัยตะกี้นี่ ห่วย ม่วนนะเด้อ เฮ็ดรถแมคโครนี่ บ่ธรรมดาเด้ อันนี้น้ำเก่าเด้อสุเรเนาะ น้ำเก่าเขาเจ้าดันขึ้นมาไว้ เพราะว่ายามจกยามหยังมา โอ้ นี่เด้ รถมาแล้ว เขาเจ้าไปถมถนน ถนนของหมู่บ้านครับพี่น้อง สิเป็นแบบว่าบ่แม่นถนนหลวง ถนนแบบใช้กันเบิดหมู่บ้าน นี่ครับ รถมาแล้วครับนั่น นั่นขึ้นมาแล้ว คือดินเฮาก็สิบ่ให้มันเสียเปล่า บ่ได้จกถิ่มนะครับพี่น้อง เฮาก็สิใช้ประโยชน์พร้อม สำหรับดิน เฮาก็เอาไปย้ายนำทางของหมู่บ้านนะครับ ทางเส้นใดชำรุดทรุดโทรม ทางเส้นใดเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ โครงการนี้เพิ่นก็สิเอารถจั่งซี้บรรทุกแล้วก็ไปเทให้ เฮ็ดถนนหนทางได้พร้อมนะครับ สำหรับส่วนดินที่จกขึ้นมาจากหนองนะครับพี่น้อง โอ้ ดีหลาย ดีหลาย แสดงว่างบประมาณปีนี้ตกมาหมู่บ้านจารย์หลอยนี่ ถือว่าสุดยอดครับปีนี้ โครงการนี้ตั้งแต่โดนแล้วพี่น้อง ตั้งแต่จารย์หลอยเป็นเด็กน้อยอยู่พุ้น บ่เคยมีผู้ใดมาเฮ็ดจั่งซี้จักเทื่อ แต่ว่าฮอดแต่มีนี่แหละครับ อ๋อ คันเหลืองเพิ่นถ่าจกดินใส่รถ แสดงว่าลงไปทางพุ้นน้อยเนาะ นำทาง ทางที่เฮาไปเอาผักกันจอง นั่น แม่นแท้ อ๋อ คันสีฟ้านี่ยกขึ้นไปคันนั้น คันนั้นก็คือใส่รถ ตามลำดับ โอ้ จักมื้อละเตรียมรถนั่น มาแต่เหิงมาไดน้องน้อย มาเฝ้าแต่เหิงมาไดเนี่ย แต่เช้าพุ้นบ่ โอ้ ฮอแต่มาบ่ แน่นอนนะว่านกน้อยวะ เอาลองนับเบิ่งดูจักมื้อ สอง สองแล้วบ่น้องน้อย สองมื้อแล้ว เอาจักมื้อสิเต็มรถ ประมาณสี่บ่ สุเรว่าประมาณสี่มื้อว่าซั่น เอา สาม สามมื้อ เอาอีกมื้อหนึ่ง ห้วย มันสิบ่ห้าพุ้นบ่ สามแล้วเด้ว่าหั่น นี่มื้อที่สี่นี่ อ้าว สี่มื้อ มันเป็นรถประมาณว่ารถหกล้อน้อยครับพี่น้องครับ โอ้ สี่มื้ออีหลีอะ ไปแล้ว <laughs> จกเต็มที่ครับ สี่มื้อแมคโครครับพี่น้อง เต็มรถหกล้อน้อยคันหนึ่งครับ ออกไปแล้วคันหนึ่งนะครับ คันที่สองกำลังสิถอยเข้ามา เอาไปเทใส่ถนนหนทางที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับพี่น้อง รวมไปถึงช่วงนี้ก็คือหน้าฝนนะครับ มันก็ถนนหนทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อแน่ สุดยอดสุดยอดถอยมาอีกแล้วคันที่สองนะครับมีทั้งเบิดจะคันสามนี่เนาะว่างั้นเนาะ สามคันนะครับรถหกล้อน้อย คันละ4มือแมคโครว่าซั่น เพิ่นนี่กำลังเพิ่นสีฟ้านี่กำลังป้านคันอย่างเดียว เอาตามสเปค เพิ่นเอาหลักสักเป็นหมายไว้แล้วพี่น้องนะครับบาดนี้เพิ่นก็สิขวดตามมันนะครับ โอ้เข้าท่าเข้าท่า นกน้อยกระโดดลงไปดูขึ้นได้บ่ <laughs> สั้นขนาดนี้หั่นพู้นน่ะสูงริบๆเลยพู้นน่ะ
เดี๋ยวเนี่ย แต่เขียด
ฮะ
เขียดมีแต่เขียด
มีแต่เขียด
เขียดจ้าเขียดจ้า
โอ้ นั่นน่ะมาแล้วมาแล้วคันนั้น เลิกขนาดพี่น้องเอ๋ยโอ้ยอันตรายขนาดนี้ แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีรั้ว รอบ คิดว่าต้องมีเนาะ มีโครงการเพิ่นมีอยู่แล้วละรั้วนี่คือกันสัตว์ อย่างเช่นงัวอย่างเช่นควายหรือว่า นะครับ ที่จะลงไปในหนองนะครับรวมไปถึง เด็กน้อยนำนะครับ เด็กน้อยแบบเด็กน้อยๆมาเล่นน้ำเล่นหยังจังซี่อันตรายพี่น้องครับนี่คือหนองกลางหมู่บ้าน ต้องมีรั้วรอบขอบชิด นะครับลูกหลานนี่คันลงมานี่คือเรียบร้อยแล้วครับมันสูงปานนี้ แต่ว่าเด็กน้อยนี่คือต้องระวังที่สุด นะครับ สำหรับงัวควายคือสิบ่ลงดอกมันสั้น แต่เด็กน้อยนี่อันตรายครับ เพราะฉะนั้น ต้อง ดูแลเป็นอย่างดี โอ้ยกดินออกแล้วกันนะ คิดว่าต้องมีรั้ว ต้องมีรั้วนะควันคู่สาแน่นอนนะครับโครงการนี้ นะครับอาจจะเฮ็ดหัวกั้นไว้เลย ห้ามเด็กน้อยลง นะครับ เพราะว่ามันเลิกมันสูงซะเหลือเกิน อ้าวคันที่สามมาอีกบัด
ลองแล้ว
ถือว่าได้หลายเติบพี่น้องครับมื้อนี้นะครับติดตามผลงานทีมงานแมคโครนะครับ ขุดลอกหนองประจำหมู่บ้านนะครับ เป็นสระโครงการนะครับผมเนาะของชุมชนหมู่บ้านจันหลอยนะครับพี่น้อง เอาพาพี่น้องมาติดตามซ้ำนี่ก่อนนะครับค่ำแล้วบ่ายแล้วขออนุญาต ไปทำภารกิจส่วนโตบ้านนี้นะครับออกเมื่อไฮ่เมื่อนาไปเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งปลา นะครับเบิ่งสระน้ำจันหลอยอยู่หน้า เดี๋ยวมีโอกาสกสิมาถ่ายจังซี่เรื่อยๆจนกว่าโครงการนี้เพิ่นสิแล้วนะครับพี่น้อง เฮาจังมาเบิ่งมือเพิ่นเฮ็ดเสร็จสิ้นแล้วสิงามส่ำใดสิสมบูรณ์แบบปานใดนะครับจังติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับจานหลอยกับสุเร นกน้อย3คนครับพี่น้องวันนี้มาเบิ่ง รถแมคโครจกหนองนะครับ ตามแฟนคลับ FC บอกว่าถ่ายให้เบิ่งอีกแน่นะครับจานหลอยก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับผมเอา โอเคพี่น้องครับฝากไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันคลิปนี้เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปกับทีมงานแมคโครจกหนองสระประจำหมู่บ้านครับผม